คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะมาวันนี้ไก่โอ๊กนะก็มาพร้อมกับเกมสาวถ้ำขย้ำใจของค่าย pg เด้อมาอีกแล้วนะคิดอะไรไม่ออกบอกสาวถ้ำวันนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะเลยมาเล่นเกมสาวถ้ำวันนี้พกทุนมาห้าสิบบาทนะมาเอาใจเพื่อนๆทุนน้อยกันหน่อยเดี๋ยวจะมาปั่นสาวถ้ำทุนห้าสิบให้ดูว่าปั่นยังไงให้แตกปั่นยังไงให้เข้าฟรีเกมนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวโอ๊กจะเริ่มต้นที่เบสสองบาทก่อนเลยนะเพื่อนๆนะทุนน้อยค่อยๆปั่นนะ เราเริ่มต้นมาด้วยทุนน้อยเราก็ต้องเริ่มด้วยเบ็ดน้อย ค่อยๆขยับค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆ โอเค อุ้ยไหลดีอยู่เด้อว่าไปอุ้ยวายคู่มาอย่างนี้ เอ้ยแล้วยังไหลต่อม่วงแถวแรกอุ้ย ขออะไรก็ได้อย่างนั้น เฮ้ยเกินไปไหมสาวดำ อุ้ยกดทีเดียวเงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทกับอีกแปดสิบสตางค์เพื่อนๆ bet สองนะ อุ้ยเอาเรื่องจัดเด้อนะ ชมหน่อยไม่ได้ ไหลทิ้งเป็นน้ำไหลทิ้งไหลขว้าง เออมีโอกาส เคมาแถวแรกก่อนโอ้ย สำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่โอ๊คกันด้วยเด้อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ อุ้ยไหลฟ้าต่อจังหวะนี้ยังไง อือ โอเค มาได้มีหกสิบหกบาทกับอีกเจ็ดสิบสตางค์นะ โอ้ยทรงดีขออนุญาตขยับไปเบ็ดห้าเลยละกัน มา อย่าบอกนะปรับเบ็ดเพิ่มปุ๊บเข้าปั๊บเอาเลยไหมเนี่ยเบ็ดห้านะเพื่อน โอเค ยังไงยังไงเอาเรียบร้อยเข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันฟรีเกมแรกของเราจะแตกไปเท่าไหร่กับเกมสาวถ้ำขย้ำใจ โอ้โห โอ้โหอุ้ยไอแดงแถวสาม ขอมากไปไหมไก่โอ๊ก เออ โอ้ยตอนนี้เพิ่งจะได้เงินสามสิบกว่าบาทนะเพื่อนๆยังไงสาวถ้ำ โอเคสองหมุนสุดท้ายกับตัวคูณสิบสอง ยังไงสุดท้าย โอ้ยสุดท้ายและท้ายสุด เออได้มาสี่สิบสามบาทหัวจะปวดนะเข้าฟรีเป็นห้าได้มาสี่สิบสามบาทมันเป็นอะไรเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยนะวันนี้ เอาใจลำบากนะสาวถ้ำวันนี้ เออไหลม่วงต่อ อุ้ยฟ้าไหมอุ้ยสีฟ้า ไหลสีฟ้าต่อยังไงเขียวแถวสอง อุ้ยวายมาช่วยชีวิตนะเพื่อนๆเอแถวแรก มาหรือเปล่าอุ้ย ขออะไรก็ได้อย่างนั้น เออแจ็คแถวแรก อุ้ยเอาว่ะ อุ้ย อุ้ยเพื่อนไหลดีจัดนะสาวถ้ำไหลนอกดีจัดเลยเบ็ดห้า โอ้ยได้เงินรางวัล super mega มาหนึ่งพันกับอีกแปดสิบเก้าบาทนะ นี่ bet ห้านะเพื่อนๆไหลนอกได้เยอะกว่าเข้าฟรีเกมอีกเอ้า มาขยับไป bet สิบเลยละกันวันนี้บวกสักสองสามพันก็จะพอนะทุนมาแค่ห้าสิบ สาวถ้ำดูทรงแล้วเข้าฟรีไม่ค่อยจ่ายนะวันนี้ เกลือจัดเลยเค็มปีนะเอา bet สิบ bet สิบนิ่งเลยเอ้าเข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะ มาว่าแล้วมันนิ่งๆอย่างนี้มันจะเข้าฟรีนะมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันฟรีเกม bet สิบจะแตกหรือเปล่าจะปั้วหรือจะปังหรือจะพังอีกนะ เออ ยังไง แตกแถวแรกโอ้โหเสียดาย โอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆไก่อกมองไม่ทัน ล้างกระดานไปเลยนะ โอ้ยไหลช็อตเดียวเงินรางวัล super mega เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะโหตอนนี้เราเหลืออยู่สี่หมุนกับตัวคูณสิบหก สาวทำว่าไงสาวทำ ฮัลโหล โอเคอุ้ยต้องให้เรียกต้องให้ทักทายนะ ได้เงินรางวัลเมกาอีกสามร้อยแปดสิบสี่บาทจ้าหมุนสุดท้ายของเรากับตัวคูณสิบแปดแถมหรือเปล่า โอ้ยสุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกสี่สิบสี่บาทถือว่าอยู่ในเส้นทางนะเพื่อนๆไม่มากไม่น้อยนะแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะเพราะเราปั่นเข้าฟรีเกมเองเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะมา ไปกันต่อโอ้โหอะไรเนี่ยเคแถวแรกสิบแถวแรกอู้ยสวยงาม อือเคแถวแรกมาหรือเปล่าอุ้ยขออะไรได้อย่างนั้นไก่โอ๊ก ยังไงยังไงอุ้ย ได้เงินรางวัลเมกาอีกสามร้อยห้าสิบสี่บาทกับอีกห้าสิบสตางค์เลิศเลิศ big win มาบวกแถม free game ให้ด้วยนะมาเดี๋ยวไปลุ้นกัน free game รอบนี้จะแตกอีกหรือเปล่า ยังไง เขียวอุ้ย แล้วก็เรียบร้อยสิจ้ามาอย่างนี้นะ ได้เงินรางวัลก้อนโตมาสองร้อยหกสิบเอ็ดบาทโอ้โหสาวทำ เบ็ดสิบก็เอาเรื่องอยู่เด้อ โอ้โหเสียดาย หน้าหน้าทอง มาขอแบบเต็มคาราเบลสักช็อตหน่อยเร็วอุ้ยไอแดงไอแดงเป็นนักสู้อีกแล้วเรียบร้อย ได้เงินรางวัลก้อนโตมาสองร้อยบาทเพื่อนๆเมื่อวานไก่อกเล่นสาวทำนะเจอไอ้แดงเป็นนักสู้สองรอบนะปิดคลิปเลย เรียบร้อยดีนะ โอเค ได้เงินรางวัล super mega อีกหกร้อยสี่สิบบาทอ่ะหมุนสุดท้ายกับตัวคูณสิบหก โอเคสุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะได้มา หนึ่งพันสองร้อยกับอีกห้าสิบเจ็ดบาทมาความฝันเราใกล้เป็นจริงแล้วเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมาห้าสิบตอนนี้ได้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แล้วขาดอีก สี่ร้อยกว่าบาทนะมาไก่โอ๊กจะทำได้หรือเปล่า เอาใจลุ้นช่วยไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะเล่นสาวทำแล้วไม่แจกเล่นสาวทำแล้วไม่แตกนะตามไก่โอ๊กมาเลยเด้อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะเพื่อนๆนะก็จะมีทั้ง ทางเข้ากลุ่มโอ้ยเดี๋ยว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 ไอแดง เฮ้ย เพื่อนๆ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น อุ้ยไหลไม่หยุดเลย เพื่อนๆเห็นอะไรนั่นไหมเมื่อกี้เก๋โอ๊กมัวแต่โมนะไอแดงสุดแถวนะหูเต็มกระดานเต็มจอไปหมดเลยอุ้ยได้ไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเงินรางวัล super mega ห้าพันสองร้อยสามบาทกับอีกห้าสิบสตางค์โอ้ยพอดีกว่าเลิกเลย เจอไอ้แดงช็อตเดียวนะหูไอ้แดงมาบ่อย โอเคเดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันวันนี้พอพอพอ สกุลเติมแรกมาห้าสิบบาทนะเพื่อนๆนะตอนนี้ได้มาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยอีกสามสิบสองบาทนะถือว่าได้มาเยอะมากๆนะสำหรับเกมสาวถ้ำในวันนี้เข้าฟรีแตกไม่ค่อยหนักนะแต่โอ้โหปั่นเองข้างนอกคอมโบรัวไหลดีรัวรัวนะเจอช็อตมหัศจรรย์เข้าไปเมื่อกี้เป็นยังไงล่ะตาเหลือกเลยนะไหลนอกช็อตเดียวบวกมา ห้าพัน กว่านี่แค่ bet สิบบาทนะเพื่อนๆเอาเรื่องจัดนะสำหรับใครคนไหนนะคะเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรวันนี้เกโอ๊กแนะนำเลยนะเกมสาวถ้ำของค่าย pg นะเพื่อนๆใครตามได้รีบๆไปตามกันเลยเด้อสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะเพื่อนๆนะก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะในกลุ่มนะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะโอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกโอกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้เกโอขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ